Good evening, English time by Mazda. Oh my god, my bag is so beautiful. I just bought a new bag and I love it. Hi guys, welcome back to Good Evening English Time ค่ะ จะบอกว่าถอยกระเป๋ามาใหม่กับ the newest collection นะคะ collection นี้เนี่ย สวยกว่า collection เก่าอีก แถมยังถูกกว่าอีก Oh my god, this is amazing deal นะคะ วันนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะมานำเสนอคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการเปรียบเทียบไปอีกขั้นหนึ่งสู่อีกขั้นหนึ่ง Let's check it out. เวลาที่เราพูดถึงอะไรที่มันขั้นกว่าเนี่ย เช่น ดีกว่าเลิศกว่า สวยกว่า เร็วกว่า อะไรกว่าๆเนี่ย เราจะใส่ตัวอักษร er ท้ายคำนะคะ e and r er ตัวอย่างค่ะ small, smaller, fast, faster, big, bigger. ถ้าจะพูดเป็นประโยคนะคะ เราจะใช้คำว่า than ต่อท้ายคำคุณศัพท์ขั้นกว่า พูดง่ายๆ คือคำว่า than เนี่ย เปรียบเหมือนกับคำว่ากว่า ฉันสวยกว่าเธอเป็นการเปรียบเทียบกัน ฉันสวยเธอ มันไม่ make sense ใช่ปะ ฉันสวยกว่าเธอเป็นการเปรียบเทียบกัน I'm more beautiful than you ตัวอย่างประโยคค่ะ Her bag is smaller than my bag. กระเป๋าของหล่อนน่ะเล็กกว่ากระเป๋าของฉัน Next ถ้าเราจะพูดถึงอะไรที่เป็นขั้นสุดมากที่สุดนะคะ เราจะใช้คำศัพท์นั้น แล้วก็เติมด้วย est หรือว่า est ตัวอย่างค่ะ tall, taller, tallest, slow, slower, slowest. แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดคำศัพท์เนี่ยลงท้ายด้วยตัว y เราต้องเปลี่ยนเป็นตัว i ก่อน แล้วค่อยใส่ est ทีหลัง เช่น happy เป็น happiest สะกดนะคะ H A P P I E S T ค่ะ happiest หรืออีกคำหนึ่งนะคะ คือคำว่า busy ที่แปลว่ายุ่ง ก็เป็น busiest นะคะ B U S I E S T busiest ส่วนประโยคที่เป็นขั้นสุดนะคะ จะขาดคำว่า the ไม่ได้เลยค่ะ มันเป็นการบ่งบอกอะไรที่มันขั้นสุดของสุดแล้วไม่มีสุดกว่านี้จริงๆนะคะ เช่น I am the best ฉันคือคนที่เก่งที่สุด ดีที่สุด มันคือที่สุดไปเลยค่ะ คำศัพท์เมื่อกี้นะคะ ที่เรายกตัวอย่างไปเนี่ย มันจะมี หนึ่ง พยางค์หรือ สอง พยางค์เท่านั้นที่เราจะใส่ er หรือว่า est สำหรับขั้นสุด แต่ในกรณีที่มันเป็น สาม พยางค์ล่ะ เราจะไม่ใช้ est หรือว่า er แล้วนะคะ แต่เราจะใช้คำว่า more สำหรับขั้นกว่า แล้วก็ most สำหรับขั้นสุดค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ You are the most beautiful person in this world. คุณคือคนที่สวยที่สุดในโลกใบนี้เลย แต่คำศัพท์บางคำค่ะ พอพูดถึงขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสุดเนี่ย เราจะไม่เติม er หรือว่า est แล้วนะคะ แต่คำนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ Good, better, best. Bad, worse, worst. Much, more, most. For example, today's weather is better than yesterday. สภาพอากาศวันนี้มันดีกว่าเมื่อวานนะ Another example, he was the worst boyfriend in my life. เขาคือแฟนที่แย่ที่สุดในชีวิตของฉันเลย แต่ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนสร้างความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ ท่องไว้เลยนะคะ I am the best and I am the most beautiful person in the whole world. สวยที่สุด และวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณ Mazda ที่ทำให้วันของเรามีคุณค่า อย่าลืมนะคะ ไปกด subscribe ไปไลค์ช่องเราด้วยนะคะ YouTube English Time Channel ค่ะ For today, bye. Good evening, English Time by Mazda.